มาค่ะเป็นบริษัท Plus Science จำกัดนะคะ บริษัทนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประดิษฐ์นวัตกรรม วิจัยและพัฒนาค่ะ รวมทั้งดำเนินธุรกิจการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านเทคโนโลยีในอุตสาหกรรม อากาศยานการบิน หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติในแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้งในระบบขนส่งลำเลียงทางราง ลำเลียงทางอากาศ หุ่นยนต์ การควบคุมระยะไกลโดยระบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ
โหลหนึ่งสองสามสี่ครับ
เป็นบริษัท อี โอ เอ
อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานมอเตอร์ งานมอเตอร์นะเอาใหม่นะ <laughs> อ่าอ่ะโอเค เอาจริงละ <laughs> อ่ะ โหลหนึ่งสองสามสี่โอเคครับ แถบเสียงมาเต็ม อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่กันที่ งาน Motor Expo นะครับ มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ นะครับ ที่อาคาร Challenger หนึ่ง สอง และ สาม เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ เอ่อเราพามาดูพวกรถไฟฟ้า แล้วก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาดูเนี่ยมันนอกจากจะมีรถไฟฟ้ามันก็มีเรือ เรือไฟฟ้ามีโดรนอะไรก็ตามนะ ที่ว่า
ยังมีบริษัทเอเชียน
ยุคสมัยเนี่ยเขาทันสมัยนะเขาขนมาหมดเลย นี่เป็นโดรนนะครับนี่โดรนเห็นตัวเบ้อเริ่มเลยเนี่ยนี่สามารถขึ้นไปนั่งได้ด้วยเนี่ยดูดิ
ได้นำ Diamond Aircraft Model
อ่าแล้วก็มีเรือนะ มีเรือคายักมีเรือคันเบ้อเริ่มเทิ่มเนี่ยมีเจ็ตสกี
First
เยอะแยะเลยนะครับ
Limited ค่ะเป็นผู้ประกอบกิจการขนส่งผู้โดยสารแบบเที่ยวบินส่วนตัวนะคะสำหรับเครื่องบินทะเลและเครื่องบินแบบภาคพื้นดินนั่นเองค่ะ
เนี่ย คือเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้น่าทึ่งมากๆ ให้เราพามาดู
บริษัท First Global Jet จำกัดนะคะ
อันนี้เครื่องอะไร เนี่ย
เป็นตัวแทนขายเครื่องบินบริการให้เช่าเครื่องบินเหมาลำนะคะ
surfboard surfboard โอ้
แบบส่วนตัวแบบ private
เนี่ยนี่นะครับ
ต่อมาเลยนะคะกับบริษัท Asian
เรือคันเบ้อเริ่มเทิ่มเลยโอ้โห
Trading จำกัด
มีใหญ่กว่านี้ก็มีนะ
จำหน่ายเป็นในส่วนของน้ำมันหล่อลื่นเคมีภัณฑ์และผลิตภัณฑ์สำหรับเครื่องบินนะคะแบรนด์
นี่ อันนี้เป็น surfboard นะ ที่เขาขึ้นไปยืนถ่าย สวยๆ
Exxon Mobil Eastman Aeroshell
นี่นะ อันนี้พิธีกรสาวสวยเขาก็พูดไปนะ
ทรีเอ็มซีอาร์ ซี ดับเบิลยู ดี สี่สิบ Henkel และพี
ตรงนี้เรามา เมื่อกี้
ทีจี
เรา
ค่ะ
เดินเที่ยวภายในงานละโอ้โหตรงนั้นเสียงดังมากๆเลย
นอกจากนั้นนะคะยังมีในส่วนของสถาบันการบินพลเรือนนะคะหรือว่า Civil Aviation Training Center Thailand
ก็เลยย้ายมาทางด้านนี้นะมามาเปิดไลฟ์กันตรง เรือแล้วกันนะครับนี่เรือเหมือนปีที่แล้วเลย
วันนี้นะคะเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะคะสังกัดกระทรวงคมนาคมมีภารกิจในการผลิตและพัฒนาบุคลากรการบินตามมาตรฐานทั้งในและต่างประเทศนั่นเองค่ะ
ปีที่แล้วนี่ เรือยักษ์ใหญ่มาเลยนะจำได้เลย ถ้าใครอยากเห็นก็ไปดูในคลิป ที่ผ่านๆมานะ เรามาแทบจะทุกปีเลย
And
วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็เป็นงานวันแรกของ เอ่องาน Motor Expo วันแรกที่เปิดให้ประชาชน ทั่วไปได้เข้ามานะครับโน่นตรงก็เป็นเรือมีทั้งเรือเล็กเรือใหญ่ โอ้โหหาที่จงที่จอดรถนี่ลำบากมาก แนะนำว่าให้ใช้ ระบบขนส่งสาธารณะดีกว่านั่ง รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับแล้วก็มาลงตรง สถานีศรีรัตน์นะครับแล้วก็ใช้ทางออกที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมี shuttle bus ฟรีแต่ว่าโอ้โหรอนานมาก นะหรือใครใจร้อนหน่อยก็กระโดดขึ้นรถ ขับมาส่งให้ถึง หน้า Challenger เลยนะ ใหญ่ ที่มันขึ้นไปแล้วก็โยกโยกโยก ก็มีตัวดำน้ำด้วยอยู่อยู่อยู่ทางด้านโน้นนะ โอ้โห ตรงนี้เป็นส่วนที่คนเดินน้อยนะครับแต่เดี๋ยวพาไปดูก่อนเลยเดี๋ยว คือไลฟ์ไปเรื่อยๆนะเอดิโซนเนี่ยมันจะเป็นโซนตกแต่งอุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับแล้วก็มีทั้งมอเตอร์ไซค์มีกระบะแบบย้อนยุคมีจนถึงแบบว่า รถแบบเท่ๆนะ นะแล้วของเล่นก็มีของเล่นเด็ก Hot Wheels นะครับเนี่ยอยู่ทางด้านนู้น อืม เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับพริตตี้พริตตี้น่ารักสวยเลย อันนี้บูธโครโนสนะ อ่ะต่อไปอันนี้เป็นเบาะ อ๋อ ถ้าเดี๋ยวขอสั่งเสียไว้ก่อน <laughs> ถ้ามันหลุดอีก ก็ถือว่า วันนี้คงไม่ใช่วันของเรา นะแต่จะพยายามนะครับถ้าอย่างไรแล้วถ้าหลุดเนี่ยนะ เอ่อจะ ทำการไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะขอให้เพื่อนๆเอ่อ refresh หน้าแล้วก็เข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะเหมือนกับเมื่อวานเนี่ยที่เราไปงานเปิดตัว เอ่อเปิดห้างใหม่เซ็นทรัลเวสต์วิวอะนะอันนั้นก็ไลฟ์อยู่อยู่ดีก็หลุดแล้วก็เออต้องต่อกันใหม่ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจว่าอ้าวหายไปเลยแล้วก็หลุดไปเลย แล้วก็ไม่มาอีกแล้วเราจะ พยายามแค่ครั้งที่สองพอนะแต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้องห่วงครับเราได้ถ่าย ไปเดี๋ยวจะอัปโหลดให้ดูแล้วน่าจะได้ทันดูวันพรุ่งนี้นะครับ ปัจจุบัน เก่าๆแล้วก็ไปถึงอนาคตก็มีนะ ภายในงานเนี้ยอย่างเมื่อกี้ดูบูธของอะไรนะ ฉาง ฉางฉางอันปะ <laughs> จำชื่อไม่จำชื่อไม่ได้แล้วตรงนั้นมีเป็นบูธของสกูตเตอร์ด้วย รถ food truck แคดี้บอยนะ ซูซูกิแครี่อะไรพวกนี้เอามาแต่งสวย นะครับนี่อันนี้อุปกรณ์ตกแต่งทำให้เกิดว่า รถมีพวก เบาะไฟฟ้าเก้าอี้นวดเอาขึ้นมาติดรถได้เนาะโอ้โหดูสิ อันนี้จะเป็นในส่วนของไลฟ์ที่ไม่มีใน ในคลิปเต็มนะครับ อันนี้เป็นบูธที่แบบว่า นี่ สวยๆ น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นของรถที่เอามาแต่งอีกทีหนึ่งนะ อันนี้บูธของน้ำมันเครื่อง นะครับ เรามาไลฟ์ให้ดูบรรยากาศก่อนนะ ให้เป็นน้ำจิ้มอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะจิ้มก็ เสาร์อาทิตย์ก็มาได้นะ แต่แนะนำให้มาเร็วๆหน่อยนะ เพราะโอ้โหรถจอดยากมาก หาที่จอดเต็มตลอดเลย พรุ่งนี้ยังเป็นวันธรรมดานะ วันธรรมดาก็
เออมามาพอดีเลยเนี่ย
เขาเปิดเที่ยง แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์อะเปิด สิบเอ็ดโมงนะ โอ้ เก้าอี้นวดของเลสเตอร์นะครับ มีอืม อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แนะนำไม่หมดหรอกเนี่ยอุปกรณ์เช็ดกระจกเคลือบแก้ว ยางอะไหล่เพียบครับอ่าเขาจัดเป็นตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งรถ อืมอันนี้ก็เป็นเก้าอี้นวดอีกนวดขานวดมันมีเลสเตอร์มี มี เอ แม็กซ์ นะครับ เอ แม็กซ์